สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเช้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ทุกคนเร็วมากเลยเนาะ เลยกลางเดือนมาละนะคะ สิบเจ็ด กันยายน วันเวลาผ่านไปเร็ว เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ ในเดือนตุลาคม ผ่านพ้น เดี๋ยวจะผ่านพ้นไปอีกปีหนึ่งของ สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ทีนี้ต้อง บอกว่าใน วันนี้ตอนนี้เวลานี้นะคะ พลังงานของทุกๆคนคือ มันเป็นทรายเกี่ยวกับ น้ำนะคะ water น้ำ ocean อะไรแบบนี้นะคะ กับ กับความรู้สึก มันเหมือนความกว้างใหญ่ มันเหมือนอะไรบางอย่างจะเข้ามานะคะ ที่ทำให้ เห็นถึงความ ถึงความทึ่งความมหัศจรรย์บางอย่างหรือ เป็นบางสิ่งที่ ที่มันท่วมท้นนะคะ มันท่วมท้น มันท้าทาย มันรู้สึก มหัศจรรย์ มันรู้สึกเป็น เป็น เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ของทุกๆคนนะ เป็นความฝันที่เข้าถึงความโล่งสบายใจนะคะ กับ กับ จังหวะชีวิตที่กำลังจะเข้ามานะคะ หลายๆท่านอาจจะได้แบบหลุดพ้นจาก อะไรที่ตัวเองติดอยู่ในตอนนี้นะคะ ได้งานใหม่ ได้จ็อบใหม่ ได้ตัดสินใจอะไรใหม่ๆ หรือว่าได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างครั้งใหญ่ของชีวิตนะคะ ได้ก้าวไปสู่การปลดล็อกของตัวเอง ก้าวไปสู่ ความท้าทายใหม่ๆของตัวเอง มันเป็นความกว้างใหญ่ มันเป็นความ Dog far away Trust your intuition ความกว้างใหญ่ที่พูดถึงที่รู้สึกถึงหรือความอะไรบางอย่าง มันคือใครบางคนที่คิดถึงคุณด้วยนะคะ Friends is thinking of you a distance ใครบางคนที่อยู่ไกลคิดถึงคุณ ความกว้างใหญ่ความห่างไกลที่รู้สึกคือ candle มันเป็นแสงสว่างภายในตัวตนของคุณที่สะท้อนถึงความสำเร็จ the key successful outcome to your problem trust your intuition แล้วก็ stepping into a new experience นะคะ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่ามันมีความ มันมีความกว้างของโอเชียนที่แบบว่ามันมันมีความท้าทายตื่นเต้นความสุข คุณกำลังเจอความสำเร็จครั้งสำคัญนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นปัญหาของคุณจะถูกแก้ไข การเปลี่ยนแปลงก้าวไปสู่สเต็ปใหม่ของชีวิตประสบการณ์ใหม่ของชีวิต ครั้งใหญ่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณแบบกำลังปลดล็อกตัวเองด้วยกุญแจสำคัญ ที่คุณกำลังสร้างที่คุณกำลังทำนะคะ trust your intuition สำคัญมากๆ หลายๆท่านนะคะกำลังเรียนรู้และฝึกฝนในเรื่องของ intuition ของตัวเองนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องนี้ ที่เข้ามารับฟังช่องนี้นะคะกำลังค้นหาหรือว่าพลังต้องการพลังแห่งความสุข เสริมสร้างภูมิคุ้มกันจิตใจ แล้วก็ไกด์ไลน์ให้กับทุกทุกคน และเชื่อว่าช่องนี้ก็เป็นพลังให้กับทุกคนเหมือนกัน มาดูว่าไพ่สำรับนี้อยากจะบอกอะไร คือในช่วงนี้เป็นพลังงานน้ำเห็นไหมคะ จริงๆด้วย Talk less Talk less ค่ะทุกคน Feel more พูดน้อยแต่รู้สึกให้มากขึ้นนะคะ สงบนิ่งกับตัวเอง อยู่กับความเป็นจริง พลังงานแห่งน้ำ พลังงานแห่ง โอ้โห พลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่งเจมินาย ดิน อ่อน้ำ ไฟ และลม Deeper น้ำอีกครั้งนะคะ สัญญาณของน้ำ สัญญาณของน้ำ สัญญาณของน้ำทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไฟ เพราะว่าใน พลังการขับเคลื่อนภายในของคุณในช่วงนี้นะคะ connect สะท้อนถึงพลังงานของความสงบภายในใจนะคะ สงบนิ่งพูดคุยกับตัวเองนะคะ รู้สึกให้มากขึ้น ใช้สัญชาตญาณในความรู้สึกค่ะ อย่างที่บอกว่าตอนแรกเหมือนกับว่าบางอย่างมันเป็นความรู้สึกที่ ที่ ที่ ที่คุณกำลังได้เรียนรู้ ได้ฝึกฝน ได้ค้นหาตัวเองนะคะ ในการที่แบบเราอาจจะแบบนิ่งมากขึ้น ฟังมากขึ้น รู้สึก กับความรู้สึกที่มากขึ้น ใช้ความรู้สึกใช้ intuition ของตัวเอง ใช้สัญชาตญาณของตัวคุณเอง ให้ตื่นรู้ ให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ให้เป็นธรรมชาติ ความเบาสบายของตัวเอง ให้ connect กับสิ่งที่คุณรอ ให้สิ่งที่คุณต้องการ flow นะคะ the flow of life นะคะ ปล่อยพลังงานของคุณให้ ให้ลื่นไหลไปกับธรรมชาติ สิ่งนั้นนะ ความรู้สึกของคุณ สัญชาตญาณของคุณจะเปลี่ยน เปลี่ยนความรู้สึกของคุณให้ flow ถึงแม้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ มันกำลังไปในสิ่งสิ่งนั้น เวลาที่เรามีปัญหาอะไรอยู่ เราอาจจะรู้สึกว่าร้อนรนร้อนใจเหลือเกิน อืม มัน มันร้อนรนร้อนใจนะคะ มันร้อนรนร้อนใจไปก็เท่านั้น มัน มันไม่สามารถที่จะแบบ แก้ไขปัญหานั้นได้ หรือว่าเรายังไม่ผ่านพ้นกับอุปสรรคนี้ไปได้ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจเรานะ สัญชาตญาณของเราใจเรา หัวใจเรา ความรู้สึกของเรา ร่างกายของเรา ที่เราจะต้องแบบ เงียบให้มากขึ้นนะคะ ฟังสัญชาตญาณของตัวเอง connect กับสิ่งที่เรากำลัง connect กับอนาคต connect กับ สิ่งที่เรารู้สึกว่ามีความเชื่อในพลังงานที่ดีของเรานะคะ ปล่อยวางคลายในสิ่งนั้น แล้ว ให้ทุกอย่างลื่นไหลเป็นไปตามธรรมชาติในตัวตนของตัวเอง ให้ flow ให้รู้สึกแบบนั้นให้ได้นะคะ ใครรู้สึกว่ายัง ยัง ยังรู้สึกยังทำไม่ได้เลย หรือว่ามันยากเหลือเกิน ใช้เวลานะคะ ใช้เวลามันคือการเรียนรู้ มันคือการฝึกฝนในระดับที่ ทำให้คุณสงบแล้วก็ผ่านพ้นสิ่งนั้นไปได้ มันจะรู้สึกว่า control ได้ แล้วก็สามารถจัดการทั้งไลฟ์สไตล์ชีวิตในประจำวันเราได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ร่างกายจิตใจความรู้สึกหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่าง มันสะท้อนถึงความเป็นปัจจุบันความเรียบง่ายของเราด้วย ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนในคลิปนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน พลังแห่งน้ำสำคัญมากเหมือนกับว่าคือสิ่งที่รู้สึกคือมันเป็นเหมือน soul contract ด้วยพลังงานแห่งความรักด้วยนะคะ soul contract แล้วพลังงานของแฝด แล้วก็สื่อในเรื่องของความรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ safe zone นะคะ ความปลอดภัยความสุข แล้วก็ สวยงามมากๆนะกับกับสิ่งที่เกิดขึ้น Ten of Earth สัญญาณของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง การเติบโต แล้วก็การสร้างจริงๆ จะมีโอกาสครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณ จะมีสิ่งที่คุณรอ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินการเติบโตความรักไลฟ์สไตล์ชีวิต หรือว่าบั้นปลายชีวิต หรือสิ่งที่คุณรอคือความสุขจริงๆที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนหลังเดือนตุลาคมหรือว่าสิ้นภายในสิ้นปีนี้บางอย่างที่รู้สึกว่าทุกคนจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ผ่านพ้นหรือว่าหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่รอคอย Feel more สัญชาตญาณความรู้สึกของคุณ อาจจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งน้ำทะเลนะคะ อย่างที่บอกไปเหมือนโอเชียน บางท่านอาจจะได้เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้บางท่านอาจจะฝันถึงน้ำหรือทะเลบ่อยๆนะคะ แบบนี้ มัน มันเหมือนเป็นพลังงานของ Soul Contract พลังงานความรักนะ ที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้น The Wheel of Fortune คุณกำลังโชคดี Luck นะคะ คุณกำลังโชคดี การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น สู่ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง โอกาสใหญ่มากของการทำงานทำเงิน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตที่กำลังจะเข้าสู่ความ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ แล้วก็การก้าว ก้าวไปสู่สิ่งใหม่นะคะ จริงๆ ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นคะ Page of Air ความจริงกำลังจะเกิดขึ้น หมายเลขห้า Belonging Learning อีกแล้วนะคะ พูดความจริง ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมานะคะ อะไรบางอย่างใช้เวลาใช้การตัดสินใจ และการซื่อสัตย์เคารพกับตัวเอง จะมีเหตุการณ์จะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณในการตัดสินใจ ในการวิเคราะห์นะคะ ใครที่คู่ควรกับคุณ คุณอยากที่จะทำอะไร คำพูดเอาคำอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณรอนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคุณค่าในตัวเอง เพราะคุณค่าของคุณกำลังสะท้อนถึงรสนิยม เป้าหมาย ความสุข ความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรืองที่กำลังจะเกิดขึ้นใครคนไกลจะเดินทางมาหาคุณ ใครคนไกลจะติดต่อมาหาคุณ The Moon นะคะ Intuition Trust your intuition เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ให้เชื่อในหัวใจของตัวเอง Two of Cups Partnership Commitment Reconciliation ความรักของคุณจะมา Soul Contract ทำงานในตอนนี้เวลานี้อย่างที่บอกว่ามีความรู้สึกของพลังงานของน้ำ ความรักความคิดถึงใครบางคนที่อยู่ไกลคิดถึงคุณ ต้องการที่จะติดต่อพูดคุยเดินทางกลับมา หรือว่าได้หวนกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง หรือกำลังที่จะได้ปรับความเข้าใจพูดคุย เพราะเขาหรือเธอคนนั้นต่างคนต่างรอซึ่งกันและกันนะคะ พลังงานของธาตุน้ำ ธาตุไฟ และธาตุลม คนของคุณ Two of Cups การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้น อย่างที่บอกว่าปัญหาจะถูกแก้ไขอะไรที่ยังไม่ได้รับคำตอบ คุณจะได้รับคำตอบ และคุณจะได้ตัดสินใจ คุณค่าของคุณของคุณพร้อมแล้วที่จะ มีความสุข พร้อมแล้วที่จะเฉลิมฉลองนะคะกับกับความสำเร็จของชีวิต คุณจะได้สนุกสนาน คุณจะได้ไปสถานที่พบปะได้รื่นเริงนะคะกับพลังงานของการ ความสุขกับเพื่อนกับการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเชื่อว่าจะมีสถานการณ์เหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นอย่างมีความสุขมากๆเลยนะคะ ถ้าเจอคนรักก็เจอคนรักที่พาคุณเข้าสู่สังคม หรือว่าการได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กัน หรือว่าทำงานธุรกิจก็จะได้เหมือนกับว่าได้ได้ชนะได้ความสุขกับความสำเร็จของของงานที่ทำของความสำเร็จที่ทำธุรกิจที่ทำตามโปรเจกต์นั้นนั่นเองนะคะ การพบเจอสังสรรค์รื่นเริงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ งานปาร์ตี้นะคะ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้ว จะมีข่าวดีที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณ Six of Cups สวยงามมากๆ มันมีแต่ความสุขอะค่ะ มันมีแต่พลังงานความสุขการเคลื่อนไหว การเดินหน้าไปสู่โอกาสใหม่ของชีวิตในการทำงาน ทำเงินประสบความสำเร็จ หรือว่าความรักที่มีประสบการณ์ในความ ความรักที่โรแมนติกมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่ไม่คาดคิด อะไรที่มีความรู้สึกของ มันคือความแบบความ ความโรแมนติกที่มันอบอวลไปหมดเลยทุกคน คือความสุขความโรแมนติกที่มันอบอวลไปหมดเลย ที่มันมันฟื้นคืนกลับมาสู่ความเป็นตัวตนของคุณ ความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราว เรื่องราวความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนน้ำ มันเป็นเหมือนความสุขที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน มันมี มันเป็นช่วงเวลาความสำเร็จหรือว่าความสุขที่ที่ตื่นเต้น เป็นแสงสว่างของชีวิตที่จะนำพาให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่เหตุการณ์ประสบการณ์ดีๆใหม่ๆที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ ทำให้คุณได้ตระหนัก ทำให้คุณได้ตื่นรู้กับอะไรบางอย่างที่มากกว่านะคะ บางอย่างกำลังจะหวนกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดกับฉัน หรือ เอ่อความสำเร็จของคุณที่จะก้าวต่อไปนะคะ success นี้จะทำให้รู้สึกว่า โห ภูมิใจและดีใจมากๆที่คุณได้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 รับความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็นี่คือ The Sun ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว สวยงามมากๆเลยนะคะ และนี่คือแปดถ้วย จิตวิญญาณของคุณกำลังตามหาตัวตนของคุณนะคะ ความรักของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณ เพราะนี่คือแปดถ้วย นี่คือสองถ้วยนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณว่าคุณกำลังเจอความรักที่ดี เชื่อในความฝันของคุณว่าคุณกำลังสร้างความสุขความฝัน คุณถูกปกป้อง คุณถูกรัก และ Success The Sun ขณะนี้ คุณกำลังบาลานซ์ชีวิตของตัวคุณเองให้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าของชีวิตหนึ่งดาบ จะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณ จะมีการตัดสินใจหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จและชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Balance Playfulness ค่ะทุกคน The Empress งดงามมากๆ เพราะคุณคือความสำเร็จที่งดงามที่สุดในชีวิตที่ ที่สวยงามมากๆ The Sun นะคะ คุณกำลังจะมีชีวิตใหม่ คุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น ตั้งแต่ต้น candle ตั้งแต่ต้น Dog Far Away นะคะ คุณจะได้พบเจอคู่ที่มาจากไกลแสนไกล คุณจะได้เจอคู่ที่ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวตนของกันและกัน คุณจะเจอคู่ที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ คุณจะได้ท่องเที่ยวเดินทาง คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้สร้างครอบครัว มีความสุข มีความรักที่โรแมนติกกับใครบางคนที่คุณรอ คุณจะมีความสำเร็จในด้านการเงิน การเติบโตความสำเร็จในความอุดมสมบูรณ์ ความ abundance นะคะ มากๆเลยนะคะ คุณจะเจอใครที่ Six of Cups เกิดขึ้นอีกครั้ง คุณจะเจอใครที่ไม่คาดคิดคาดฝันเข้ามาในความสัมพันธ์ ความรักเก่าๆ อะไรเก่าๆ จะกลับมา ความทรงจำอะไรบางอย่างกำลังจะกลับมาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำในวัยเด็ก ความทรงจำในความรักในอดีตนะคะ หรือว่าคนในอดีตกาล หรือใครบางคนที่มีความโรแมนติกกำลังจะกลับมาหาคุณ หรือกำลังได้ได้กำลังเชื่อมโยง connect กันนะคะ ตอนนี้ แล้วก็มีความคิดถึงที่บอกว่ามันเป็นความคิดถึงที่ที่โรแมนติกมากๆ กำลังจะเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณ เพราะ The Sun สิ่งที่คุณไม่คาดฝันและเป็นความ ความจริงที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คือคุณจะรู้สึกว่าได้ยิ้มได้สัมผัสกับความอบอุ่นนั้นมากๆ ความรักกำลังจะมาหาคุณจริงๆจริงๆ Page of Cups นะคะ ความรักความคิดถึงลอยมามากๆกับคลิปนี้วิดีโอนี้บอกได้เลยค่ะว่า ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึก อ่า รู้สึกดีกับตัวเองมาก รู้สึก โฟลว์กับตัวเองมากๆเลยนะคะ หรือว่ารู้สึกแบบรื่นเริงมากๆช่วงนี้นะคะ มีความสุขทำงานหรือว่าการเดินทางหรือว่า balance ชีวิตของตัวเองได้แล้ว ยิ่ง connect กับคนคนนั้นที่เป็นความรักของคุณได้อย่างแท้จริงนะคะ ความรักกำลังจะมาหาคุณและเป็นความรักที่ดีด้วย เป็นคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณจริงๆนะคะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล Two of Wands นะคะทุกคน Two of Wands เกิดขึ้น Two of Swords แล้วก็ Ace of Wands นะคะ Spark เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณจะได้โยกย้ายเดินทางเดินทางไกล คือทุกคนเห็น King of Pentacles เกิดขึ้นสองครั้งละนะคะ เห็น King of Pentacles เกิดขึ้นสองครั้งละ Devil ใครบางคนกำลังหลงรักคุณและจะเข้ามาตกหลุมรักคุณหนักมาก และสิ่งที่คุณรอเป้าหมายของความสำเร็จในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอน นี่คือราชาเหรียญแห่งความมั่งคั่งอิสรภาพ ความความอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง คุณจะได้ออกเดินทางนะคะ เดินทางได้พบเจอคนรักคู่รัก ได้ขยับขยายเติบโตเรื่องของหน้าที่การงานอนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้น ความฝันของคุณที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอกำลังจะเกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นภายในปีนี้อย่างที่บอกนะ ประสบความสำเร็จที่จะได้มีชีวิตใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ได้ตระหนักตื่นรู้บางอย่างในตัวเอง Two of Swords เชื่อในพลังงานของตัวคุณเอง เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณกำลังปิดความวุ่นวายแล้วเป็นตัวของตัวเอง เพื่อได้ตื่นรู้มีมุมมองใหม่ๆ มีทัศนคติใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในตัวเอง เพราะคุณเป็นผู้เปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมันจะยิ่ง ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งดูน่ากลัวกว่านะคะ เพราะว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนา มีการเติบโต เพราะฉะนั้นคุณกำลังพัฒนาแล้วก็กำลังเติบโตเช่นกัน นี่คือการปิดวางนะคะ และฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ เพราะสิ่งที่คุณกำลังได้ยิน ออกมาจากสัญชาตญาณ ออกมาจาก ดี วาย ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่ในทิศทางที่ดีกว่าของชีวิต The Chariot นะคะ จะมีใครคนไกลมาหาคุณ จะมีใครคนไกลเข้ามาผูกพันกับคุณ The Devil ออกไปจากอะไรลบๆที่รบกวนคุณให้ได้ The Emperor Control พลังงานของตัวตนของคุณ นิ่งไว้นะคะ คุณกำลังเจอความรักที่เป็น The One ของคุณ คู่รักคู่ที่ใช่ เพราะว่า The Empress ขึ้น แล้วก็ The Emperor เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณมีความรักคู่รักคู่แท้ที่ดีมากนะคะ เข้ามาหาคุณ คนที่ใช่ที่รอคอยกันและกัน และคุณกำลังได้เจอใครที่เขาแบบแสนดีดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าแรงดึงดูดที่แบบมันเป็นความรักที่โรแมนติกนั้นเป็นยังไงนะคะ จะมีการเดินทางเดินทางไกลโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัยไปอยู่ต่างประเทศ หรือว่าได้เยี่ยมเยียน หรือว่าใครบางคนจะนำข่าวดีมาให้จากคนไกลแดนไกลนะคะ หรือว่าจะได้รับของขวัญ surprise offer นะคะ อะไรบางอย่าง หรือคุณกำลังที่จะมีของขวัญให้กับตัวเองนะคะ สวยงามมากๆ กับการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น การเดินทางอนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้น รถม้าแห่ง powerful แห่งความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Chariot สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ใหม่นะคะ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นสองครั้งทุกคน February ธาตุลม อะไรบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว ยังไม่ทันได้ตั้งตัว เซอร์ไพรส์ ไม่น่าเชื่อ พัดมานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณในการเดินทางในช่วงกุมภาพันธ์ปีหน้าเช่นกัน ขอคำตอบยืนยัน <laughs> สักครู่นะคะ ขอคำตอบยืนยันสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน The Sun ขึ้นสองใบ สวยงามมาก Happiness and Well-being ความสุขการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว ชีวิตใหม่ของคุณออกัสนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงในปีหน้านะคะ ปีหน้าหลาย ๆ ท่านสิงหาคมปีหน้ามีการเปลี่ยนแปลงในการโยกย้ายอนาคตงานนะคะ สิ่งใหม่ ๆ หรือว่า success ในสิ่งสิ่งนั้นก็ได้ หรือว่าบางท่านเริ่มเปลี่ยนมาแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ ก้าวเข้าสู่อะไรบางอย่างที่เป็นชีวิตใหม่จริงๆ Good fortune Grace and good fortune คุณกำลังอยู่บนหนทางที่โชคดี คุณกำลังโชคดีมากๆ Wealth เงินก้อนกำลังจะมาหาคุณ ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะมาหาทุกๆคนนะคะ ความสำเร็จในธุรกิจการงาน Opportunity are waiting for you นะคะ โอกาสรอคุณอยู่ค่ะ สร้างโอกาสนั้นให้เกิดขึ้น Angels Guide นะคะ คุณมี Angel ที่ไกด์ให้คุณได้ตื่นเต้นกับพลังงานนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าตระหนักถึงแสงสว่างในตัวเองเมื่อไหร่แล้วก็นั่นคือสัญญาณของ Angel ที่บอกคุณนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยกับสายสัญญาณนี้ เพราะฉะนั้น you will be show the way คุณโชว์หนทางความสำเร็จของคุณเพื่อไปสู่ความสำเร็จเห็นไหมคะ The, uh, the key สวยงามมากๆ คุณกำลังเจอ The Sun ของคุณ คุณกำลังได้ ชีวิตใหม่ที่ที่ perfect และพิเศษมากๆ คุณจะได้เดินทาง ไปในที่ที่คุณรู้สึกมีความสุขได้ทำในสิ่งที่คุณมีความสุขได้ทำในสิ่งที่ทำให้คุณ ต่อยอดไปสู่งานเงินความสำเร็จนั้นจริงๆนะสวยงามมากๆ Spark ของ Twin Flames เกิดขึ้นเพราะว่าเป็น The Sun สองใบนะคะ Soul Contract อะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามานะคะ สิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังสะท้อนถึงคู่รักความรักที่แรง spark ของคนทั้งสองคนที่กำลังจะเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะ คุณกำลังโชคดีมากๆเลยนะคะ จงดึงดูดความดีแล้วก็ ความโชคดีเข้ามาหาตัวตนของคุณ คุณปรับเปลี่ยนพลังงานให้ตัวเองเป็นคนโชคดีได้ แค่คุณรู้สึกดีและมีความสุขในทุกๆวันแบบเรียบง่าย นั่นแหละเป็นสิ่งง่ายที่คุณ connect และทำให้คุณเรียนเรียนรู้กับอะไรบางอย่างที่แท้จริงจริงๆ Three of Cups เกิดขึ้นสองใบนะคะ จะเกิดการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเทศกาลหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทำให้คุณมีความสุขที่สุดในชีวิตนะคะ The World เกิดขึ้นจะมีเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงความสนุกสนานในชีวิตที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเดินทางนะคะการท่องเที่ยวหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณทำเพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่คุณชอบมีความสุขเป็นสิ่งที่ใช่ของคุณเป็นสิ่งที่เป็น เวอร์ชันที่คุณมีตอนนี้เวลานี้เปลี่ยนตรงนั้นนะคะและชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปสู่อิสรภาพอย่างที่คุณต้องการสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน มีอะไรอีกที่ไพ่ต้องการจะสื่อ ความสุขสนานการเปลี่ยนแปลงการขยับขยายในโลกทิศทางที่เปลี่ยนไปนะคะโลกมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเหมือนกัน Four of Wands เฉลิมฉลองงานการเติบโตในด้านงานวิชาชีพอาชีพจ็อบหรือว่าการเดินทางสู่สิ่งใหม่ๆการมีบ้านการได้เปลี่ยนชีวิตแบบมั่นคงขึ้นหรือว่าการขยับชีวิตไปสู่ความ ความสุขความอิสรภาพของชีวิตที่มากขึ้นและมากขึ้นกว่าเดิมนะคะนี่คือสายสัญญาณที่ไพ่อยากจะบอกทุกๆคน งานแต่งงานความรักคนรักคู่รักที่กำลังจะเกิดขึ้นการเฉลิมฉลองบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณช่วงเวลา จี วาย Timing นะคะสวยงามที่สุดเลย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความสำเร็จในทุกๆวันนะคะดูแลใส่ใจสุขภาพด้วยนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ